มาค่ะเพื่อนๆมาเล่นกันค่ะ นี่ นี่สวยๆเลยค่ะ สวยมากไหม สวยนะคะ แก่แล้วสวยมาก แต่เป็นของเล่นนะคะ เป็นของเล่นยายกรแล้ว ไปแล้วค่ะ พี่น้องยายกรเอาดอกไม้สวยๆมาให้ชมค่ะ เห็นไหมพี่น้อง สวยๆเลย ดอกครับจะดอกครับ ดอกไม้สวยและกินได้ค่ะ สวยไหมเพื่อนๆ ดอกครับด้วยค่ะ ทำภาพสูงๆให้ชมได้เห็นเยอะๆ สวยมากเลยนะคะ นี่ ดูใกล้ๆ สวยค่ะ เอาดอกไม้หอมๆมาฝากจ้า หอมมากนะคะ เจ้านี้หอม หอมมากค่ะ สวยและหอมนะคะ ไปแล้วจ้า พี่น้องอีกโซนหนึ่งเจ้าค่ะ โซนนี้ดอกไม้บานสะพรั่งเลยเจ้าค่ะเพื่อนๆ แล้วเราพาเพื่อนๆเดินไปชมใกล้ๆกันนะคะ นี่สวยมากเลยค่ะ มีสีขาวสีแดงเนาะ ดอกไม้โซนนี้ค่ะ ไปนู่นเลยนะคะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ มาอีกโซนแล้วนะคะเพื่อนๆทุกคน สวยมากไหมคะ เดี๋ยวยายกรจะเอาดอกไม้สวยๆให้ชมนะคะ ไปช้าๆกับยายกร มุมนี้อย่างสวยเลยค่ะ ดอกอะไรไม่รู้ สวยอยู่บอกใครเชียว ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปชมมุมโน้นกันนะจ๊ะ ชมยาวๆไปกับยายกรเลยนะคะ ดอกทิวลิปก็สวย มุ่นสวยเลยค่ะ เนี่ย ทิวลิปมุมนี้สวยมาก มุมนี้มีแต่สีเหลือง แล้วเราไปชมสีอื่นกัน ไปค่ะ อุ้ยสีชมพู ชมพูสวย นี่ สุดยอดไหมเพื่อนๆอุ้ย ชวนตัวฟ้าบทพี่น้องมันสวยนะสีสวยมาก ว้าว กันชันเวิร์ดอุ้ย lovely อุ้ยพี่น้องมันสวยค่ะ สวยมากเลย ดูมุมนู้นมุมนู้นมุมนู้นมีแกกันด้วย มุมนู้นให้นั่งสบายๆนะคะ อุ้ย โอเค เดี๋ยวนะคะ สวยไหมคะที่รักทุกคน ดอกไม้มุมนี้สวยค่ะ นะคะ สีเหลืองบานตามโขดหินสีขาว นะคะ สีชมพู สีม่วงอ่อนๆ สวยมากค่ะ อันนี้คือดอก ตระกูลถั่วนะคะ ตระกูลถั่วนะเพื่อนๆดอกอันนี้กินได้นะคะนี่ เพราะมันเป็นตระกูลของถั่วเห็นไหมคะ เนี่ย กินได้ค่ะ เดี๋ยวก่อนเอาป่าไผ่สวยงามมาฝากนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นไผ่พันธุ์เล็กนะคะ พื้นเขาแพนแปนพี่น้อง สวยงามมากค่ะ น่าเดินน่าเที่ยวนะคะ แต่ว่าไม่มีหน่อไม้พี่น้องมันยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นอะไรเลยนะคะ ไม่มีอะไรให้ชมค่ะพี่น้อง นี่เห็นไหมคะ ไปแล้วจ้า พามาชมป่าไผ่นิดหน่อย ไปแล้วนะคะ
Montag. Seit wann
พามาชมแบร์ค่ะเพื่อนๆ
gearbeitet, oder wie?
พามาชมน้องแบร์นะคะ ดูมันเดิน เดินออกกำลังกายมาด้วยกันแล้วมันก็จอดอยู่ตรงนั้นแล้ว น้องแบร์ มีสามตัวนะ ตัวนุ่งนอนอยู่นู่นค่ะ
40 Kilometer.
นู่น
Aber du hast also diese Alternative, dass ich von
ก็อยู่ในป่าที่สวยงามนะคะ สวยงามมาก
Ja.
โอเคค่ะ ไปแล้วจ้า
Das ist in Ordnung.
วันนี้พามาชมนกสวยๆค่ะ ดู อ๋อ This is a copy or what, Hubert?
Was?
I think copy.
Nein, das sind keine, das sind echte Vögel.
Warum er hat eine Bein?
Ja, die stehen, das ist Flamingo, die stehen immer auf einem Bein und schlafen. Da auch. Das ist keine Copy.
Au so lange Bein so. จะนึกว่าตัวปลอมพี่น้อง มันยืนนอนขาเดียวอย่างนี้เด้อลูกอันเนี้ย อุ้ยมันนอนน่ะดู มันมีขาเดียวยืนนอนเฉยเลยอ่ะ นกสวยๆมาให้ชมนะคะ ที่รักทุกคน อุ้ยมันเดินมาแล้วนางงาม นู่น เอาใส่ละ เดินมาหาเพื่อนก็แก๊กเข้ามาแน่ เข้ามาแห่จะบอกแก มอนแห่แล้วแล้ว อุ้ยมันน่ารักนะทุกคน อุ้ย